สามพรรคใหญ่ยังมั่นใจเสียงรัฐบาลเหนียวแน่นเพียงพอผลักดันพรบงบประมาณผ่านสภาได้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีอาศัยช่วงแสดงความยินดีนักกีฬาอีสปอร์ตยืนยันสิ่งที่ทำมา หกถึงเจ็ด ปีประสบความสำเร็จเหมือนซ้อมไปชี้แจงต่อสภาค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้มีการเลื่อนวันประชุมคณะรัฐมนตรีมาเป็นวันจันทร์แทนเนื่องจากวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันพฤหัสบดีที่ สอง มิถุนายน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต้องเข้าร่วมประชุมสภาพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาระแรกที่ฝ่ายค้านโจมตีถึงความไม่เหมาะสมและขู่ว่าจะคว่ำตั้งแต่วาระรับหลักการ โดยก่อนการประชุมคณะนักกีฬาอีสปอร์ตทีมชาติไทยที่ได้รับเหรียญทองจากกีฬาซีเกมประเทศเวียดนาม และกล่าวตอนหนึ่งในการแสดงความยินดีว่าเข้าใจว่าคนรุ่นใหม่ค่อนข้างใจร้อนค่อนข้างอยากจะให้เร็วๆอยากให้เสร็จโดยเร็วง่ายๆทำให้ไวสิ่งที่นายกทำมา หกถึงเจ็ด ปีก็ถือว่าสำเร็จและรวดเร็วแล้วนั่นคือการปฏิรูปจนถึงวันนี้สถานะของเราในอาเซียนไม่ได้แพ้ใครประเทศไทยยังเป็นแหล่งในการลงทุนวันนี้ต้องเผชิญกับเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะการต่อต้านต่างๆซึ่งบางครั้งมันไม่ใช่สาระไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องและคิดว่าทุกคนเข้าใจว่ากำลังทำอะไรให้กับประเทศซึ่งคล้ายๆกับชี้แจงผลงานและความตั้งใจในการทำงานของรัฐบาลเหมือนกับการซ้อมไปชี้แจงต่อสภาด้วยนั่นเอง ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคได้แสดงความมั่นใจอย่างหนักแน่นว่าร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะผ่านสภาในวาระแรกอย่างแน่นอนด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวถึงประเด็นนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยรับประกัน หกสิบห้า เสียงที่มีอยู่จะไม่แตกแถวส่วนที่ฝ่ายค้านขู่คว่ำตั้งแต่ชั้นรับหลักการก็มองเป็นกระบวนการประชาธิปไตยแต่ถ้าฝ่ายค้านเห็นว่ารัฐมนตรีคนไหนปฏิบัติหน้าที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่เหมาะสมหรือมีการทุจริตควรใช้วาระในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอภิปรายที่ตัวรัฐมนตรีโดยตรงเพราะเรื่องงบประมาณมีผลต่อการนำงบประมาณมาใช้หากร่างพรบงบมีปัญหาก็จะกระทบกับเรื่องต่างๆเป็นวงกว้าง
ฝ่ายค้านเห็นว่ารัฐมนตรีท่านไหน ปฏิบัติหน้าที่ไม่ ไม่มีประสิทธิภาพไม่เหมาะสมหรือ มีการทุจริตอะไรเงี้ยก็น่าจะใช้ วาระของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในการที่จะ อภิปรายตัวรัฐมนตรีตรงๆไปเลยนะครับเพราะว่าเรื่องงบประมาณเนี่ยมันมีผลกับ การเร่งนำงบประมาณมาใช้ เราต้องมองเป็นเป็นเป็นนโยบายนะครับมองเป็น อ องคาพยพของแต่ละพรรคการเมือง แต่ละพรรคการเมืองก็มีดีแหละนะ คนที่จะตัดสินใจคือพี่น้องประชาชนพวกพรรคการเมืองทุกพรรคก็จะต้อง เร่งสร้างนโยบาย ที่ ประชาชนเห็นแล้วว่าจับต้องได้ พูดแล้วทำ
นอกจากนี้นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่า พรบงบประมาณน่าจะผ่านได้ เพราะรัฐบาลยังมีเสียงข้างมากอยู่ เท่าที่ตรวจสอบล่าสุด และเชื่อว่ารัฐบาลได้พยายามอย่างเต็มที่ในการจัดงบประมาณให้มีความเหมาะสม อยากเข้าไปแก้ปัญหาได้มากกว่านี้ แต่ข้อจำกัดในเรื่องสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศและโลกก็จะต้องทำได้ตามข้อจำกัดที่มีอยู่ให้ดีที่สุด